มาลุ้นกันครับผม หอดสาม เอาละครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสุภูสุคนนะครับเนาะวันนี้พบกับผมกับช่อง AT.MINIFARM ครับผมนะวันนี้ พามาเบิ้งนะครับตั๊กแตนวันนี้ว่าสิ ขุดไข่นะครับ เก็บไข่ตั๊กแตนกันนะครับผมเอา ทรายนี่วางไว้ตั้งแต่วันที่18นะครับนะ แต่ตั๊กแตนเขาก็เริ่มไข่ตั้งแต่วันที่9 20นี่แหละประมาณนี้ผมวางไว้ก่อนนี่ก็ผ่านไปหลายมื้ออยู่ วันนี้สิพามาขุดไข่กัน นี่ครับ กองนี้นะครับเนี่ยกองนี้นะ โอ้เดี๋ยวเปิดก่อน นี่อันนี้เป็นที่ห้องไว้ก่อนนะครับ ห้องทรายไว้ก่อน สิมาเบิ่งตรงนี้ ที่เป็นขอดขอดที่เป็นขนขวดทั้งสี่นะ นี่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  อันนี้คือเป็นหลอดไข่เขานะครับนี่ เขาสิมาขุดเบิ่ง นี่เป็นแท่งสีนะครับ นี่เป็นแท่งสีเลย นี่ก็ ประมาณนี้ นะ อันนี้เป็นอีกถาดหนึ่ง นี่หู กัดตีน อันนี้หูนี่ตรงนี้นี่คือหูไข่เขานะครับนี่เขาแย่ดากลงไปไข่ ตกกิ่ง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  เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้ก่อนอันนี้อันที่ห้องก่อนนะ นี่เป็นสีครับไข่กับอยู่มั่งสีเลย กัดตีนโอ้ <laughs> แต่กระเตียนกวนนี่ลิ โอ้ยมันต้องเอียง ใส่เซฟเซฟเซฟ จักหน่อยนะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นไข่ใหม่ๆอยู่เพราะว่าท่านได้แข็ง นี่ โอ้ เอาละครับนี่ก็เป็นที่ไข่ที่ผม ไปขุดออกมานะครับ มันก็สิไข่งามแน่บ่งามแน่เนาะขึ้นอยู่กับ ความลึกของทรายนะครับคันว่าตรงใดลึกก็สิยาวจังซี่แน่ นะ ทีนี้เราก็สิมาร่อนทรายนะครับ เอาให้ทรายออกให้ได้หลายที่สุดนะครับ เริ่มเลยครับ เดี๋ยวมีผู้ซอยนะครับมื้อนี้ค่อยๆจกเด้อ ทำหนึ่งก่อนก็ได้ร่อนใส่นี่ ค่อยๆเพราะว่าไข่มันรู้สึกว่าทราย ของเฮานี่มันสิเปียกอยู่นะครับไข่เขาเลยทันได้แข็งปานใด ค่อยๆร่อน อาจสิเป็นตะข่ายที่โพดเดี๋ยวไปหาอันตะข่ายห่างๆก่อน นะเปลี่ยนมาเป็นใส่ ตะแกรงนะครับตะแกรงร่อน นี่ก็สิได้ประมาณนี้ อันนี้เพิ่งหัวแต่เฮ็ดครั้งแรกนะครับบ่เคยเฮ็ดมาก่อนเด้พี่น้อง หัวแต่เคยเลี้ยงแล้วก็ได้เก็บไข่นี่แหละ อันนี้เขาก็สิร่อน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 ให้ออกหลายที่สุดเขาก็สิมาวางไว้ก่อนกองไว้ ครับ ผิดถูกจั่งใดก็คอมเมนต์คุยกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาแต่ที่นี่ผมสิ ส่วนออก วางไว้เลยครับนะ เขย่าเขย่า เอียงเอียงหน่อย นี่แหละเอาทรายออก เอาแล้วครับนี่ รอบสองนี่เขาเขย่านะครับโอ้ไข่มีแต่ไข่ใหญ่ๆเด้อนี่เห็นวางสิยาวใหญ่ยาวใหญ่ นี่เบิ่งโอ้ย แต่ไข่สิอ่อนๆนะครับเนาะ ไข่บ่แข็งคือเจ้าอื่นนะเพราะว่าทรายมันซุ่มโพด ฝนสาดใส่บ่แม่นหยังดอกเอ้าเดี๋ยวผมสิร่อนต่อให้เบิดนี่ก่อนครับมาเบิ่งกันว่ามันสิเหลือ มันสิได้จักขีดนะ แล้วครับนี่ครับ นี่คือร่อนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สิได้ประมาณนี้ ส่วนนี้จะเป็น ขี้นะครับขี้ตั๊กแตน ผสมกับไข่ก็มีนะครับเช่นมึงนี่ใส่ละหายไปใส่ละ นี่ ไข่ตั๊กแตนก็สิผสมน้ำนะจังซี่ อันนี้ร่อนล่าสุดร่อนละเอียดสุดก็ นะครับนี่ ไข่ร่นนะครับตอนเก็บไข่ที่มันแตกออกจากฟักนี่ สิเป็นจังซี่นะครับไข่ตั๊กแตน ส่วนที่เป็นจังซี่ เขาคือฟองน้ำนะครับฟองน้ำที่ไข่ เขาไข่แล้วก็เขาจะไข่เสร็จปั๊บเขาจะปล่อยฟองน้ำอุดถึงทรายไว้นะครับ อ่ะนี่จะเป็นไข่นะที่ผมเก็บมาได้ ก็สิได้ประมาณนี้ ฟักก็อยู่ประมาณนี้นะ ครับว่าได้ให้เบิ่งฟองน้ำนะครับฟองน้ำ ตรงนี้จะเป็นไข่นะ ฟองน้ำที่อยู่ข้างบนนี่ครับนี่ อุ้ยร่วง หล่นไปแล้ว เดี๋ยวผมจะดึงออกมา นี่ เป็นแค่ฟองน้ำนะครับ เบิ่งอีกนี่จังสิตรง ที่อ่อนๆตรงเนี้ยข้างล่างก็สิเป็นไข่ถึงตรงนี้ สิเป็นฟองน้ำนะ โดยประมาณนี้ เบิ่งไข่นี่ครับใหญ่ๆกันเลย นี่ โอ้ นี่ฟองน้ำนะครับที่ผมบีบอยู่นี่ หักแน่ขาดแน่ครับผมอ่ะที่นี่มาสร้างกิโลเบิ้งนะครับตาสร้างเขาก็พร้อมแล้วนะ ถอยมาใหม่เลยนะครับนะตาสร้างนี่ก็ จัดไปนะ เขามาสร้างกันนะครับตอนนี้ขึ้นเป็น00อยู่นะ ตาสร้างก็อยู่ที่ขีดครึ่ง นะแต่ผมจะกดตรงนี้ เป็นให้มันตัดเป็นศูนย์นะ เป็นศูนย์แล้ว ทีนี้เราใส่ไข่ลงไปเลยนะครับสิได้เท่าใด มาลุ้นกันครับผม ฮอด3ขีดวะ1ขีดไปแล้วครับ2ขีดไปแล้ว2ขีด อ้าวมื้อนี้เก็บได้2ขีด นี่เดี๋ยวเคลียร์ดีๆก่อน หยับมาก่อนหยับมาก่อนถึงกลางก่อน เท่าใดล่ะหัวหน้าเอ้ย สร้างดิจิตอล <laughs> เอ้าที่ไปที่มาคือได้หน่อยก็ เอาครับ2ขีด ครึ่งครับผม2ขีดนะอันนี้จะเป็นกิโลอันนี้เป็นขีด2ขีด2ขีด จุด33นะ นี่ โอเค นะครับก็สิได้ประมาณนี้เนาะก่อนนะเพราะว่าเฮาเก็บรอบแรก นะครับผม ระวังให้ดีนะครับเจ้าตัวร้ายนะครับแมงวันนะครับ อย่าให้เขาใกล้เด็ดขาดเลยเขาสิมาไข่วางไข่ใส่ ฝักไข่ของตั๊กแตนแล้วก็สิปล่อยเป็นหนองเป็นหนอนนะครับเจาะโอ้ยวุ่นวายกันเลยนะครับตรงนี้เป็นอีกวิธี <laughs> เป็นอีกข้อระวังข้อนึงนะครับที่ น่า ให้ความสำคัญมากนะเพราะว่าเขาจะไปวางไข่ใส่ฟักปั๊บเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยมุนเบิดเลยนะครับไข่แมงวันนี่มันจะละเอียดหน่อยมากนะครับ ละเอียดเม็ดน้อยๆไข่ตั๊กแตนสิอันใหญ่อยู่นะ คือขี้ข้างๆเอาง่ายๆไข่แมงวันนะเขาไข่ปั๊บเรียบร้อยครับยองเบิดนี่เลย เรียบร้อย อ่ะ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเนาะกับ เก็บไข่กันเรียบร้อยนะครับก็ได้ประมาณสักขีดกว่าๆก็บ่เป็นหยังนะถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่กันได้ไข่นะแล้วก็อีกอย่างหนึงก็โตก็แข็งแรงกันเบิดนะครับบ่มีตายหลายนะตายประมาณสัก 5% ได้นะครับสำหรับตัวตั๊กแตน นะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเราครับตอนนี้ก็ ผมก็รอเก็บไข่รอบ2นะครับแต่ไอ้ถาดที่2ถาด3ถาด4นะครับผมท่านได้เบิดอันนี้แค่ ไอ้ถาดแรกนะ ก็สิได้ประมาณ2ขีดกว่าๆก็บ่เป็นหยัง อ่ะ สุดท้ายนี้ครับก่อนจากกันไปครับนะคันมักชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนำครับผมนะสิได้รับการแจ้งเตือนนะครับผมคลิปหน้าผมสิพามาเก็บไข่อีกนะครับแล้วก็ พามาเก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับไป เฮ็ด หยังต่อไปนั่นแหละนะ ที่มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สิเป็นจั่งใดนั่น ติดตามรับชมครับผม ไปก่อนแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ไป บายบายครับ บ๊ายบายครับ